ครึ่งเองฮะ ไป ไป
ไม่ได้ขี่นานแล้วเสียงเกียร์เวลาเปลี่ยนมันเบียดมันดัง
ฮะ
ไม่ได้ทัน ได้หล่อลื่นอะไรเลย
โอ้ยลื่นแต่ขนาดไม่หล่อลื่นนะแบบหมุนล้อนี่ฟรีแฟตเลยอะ
หรอไม่อันนี้มันเปลี่ยนได้ยินเสียงเนี่ย
ดูมันเป็นแบริ่งอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้บรรยากาศที่อยู่ที่สกายเลนนะฮะสุวรรณภูมินะฮะ นี่เราเสือหมอบมาปั่นกันนะฮะ มีเสือหมอบ3คันนะฮะ แล้วก็มินิหมอบอีก2คัน คุณเนยนะฮะนะ ที่เห็นตรงนี้คือใช้ Cannondale อยู่ก็คือ ช่องเนยหอม168นะฮะ วันนี้ลองเอาเสือหมอบเข้ามาในสนามดูนะฮะคันที่ผมปั่นนี้คือ Colnago นะฮะ Colnago เนี่ย เอามา test รถดูนะฮะ ส่วนคันหน้าหนุน เป็น Merida นะฮะ Merida เนี่ยอันนี้เป็น Cannondale นะฮะ ของผมจะเป็น Colnago
ให้รอไหม
แล้วก็ Merida
ที่มีเสียง
มี Tern นะฮะมี Tern
ของปั่น
แล้วก็ อีกคนนึงอีกคันนึงก็เป็น Gios นะฮะเป็นมินิหมอบเหมือนกัน สวยทั้งคู่นะฮะสวยหมด เดี๋ยวไปดู Merida หน่อย ก็คือรถของที่ร้านนะฮะเอามา test drive นะฮะ จะได้ขายนะฮะเนี่ย ก็คือเอามา test drive นะฮะจะขายแล้ว ฮะ โอ้โหตรงนี้สวยนะฮะเครื่องบินขึ้นนะอยู่ที่สกายเลนนะฮะ สุวรรณภูมินะ เราอยู่สนามเล็กนะฮะก็เลยเอามา test drive ดูเพราะว่าคุณเนยแก ไม่ได้ปั่นเสือหมอบมานานแล้วนะฮะก็เลย เอาแบบ warm ดูนะฮะ นี่คันนี้ Merida นะฮะคัน Merida คันนี้ มันอ่านว่าอะไรอะ บาฮานบาเฮียนอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะฮะรุ่นมันนะ Merida นะรุ่นนี้สวย aero ด้วยนะ ฮะ เฟรม aero ด้วยนะ สวยงามซ่อนสายทุกอย่าง รถของที่ร้านนะฮะ เอามา test drive กัน นี่ Colnago นะเงียบนี่อันนี้ของคุณเนยนะฮะก็เป็น Cannondale คันนี้ขายหมดนะฮะรถพวกนี้ขายหมดแต่ว่าวันนี้เอามา test drive ก่อน ให้ลูกค้านะฮะ จะได้มั่นใจนะว่า คือตอนนั้นน่ะเขาเก็บไว้คือไม่ตั้งใจขายนะฮะก็คืออยากจะเก็บไว้แต่ตอนนี้อยากจะแบ่งปันแล้วนะฮะก็คืออยากจะ ให้ลูกค้าได้ เอาไปใช้ นะฮะ มีหลายคันนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราพักตรงนี้ คือตอนแรกว่าจะเก็บไว้นะฮะ เห็นบอกว่า ตอนแรกจะเก็บไว้ คราวนี้เห็นลูกค้ามาถามเยอะนะฮะก็เลยจะแบ่งปันลูกค้านี่มีคันหนึ่ง Gios นะฮะคันนี้สวยนะฮะเป็นแฮนด์หมอบด้วยนะ ทีนี้หมอบนะ คือมีหลาย feel นะฮะใครอยากได้แบบไหนนะอันนี้วินเทจด้วยนะฮะมินิหมอบวินเทจ นะฮะ มี Tern อีกคันหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ รู้สึกว่าจะ เดี๋ยวแต่งอะไรสักหน่อยนะฮะของนายทิพย์นะ ของผมจะเป็น Colnago นะฮะ คันนี้ก็ขายนะจริงๆขายด้วยนะ ขายหมดนะฮะ ก็คือเลยเอามา test ไว้เอามา test ได้ให้ลูกค้า นะฮะ เหมือนกับว่าอยากจะแบ่งปันให้ลูกค้าได้ใช้บ้างนะฮะ ตอนนั้นเก็บไว้เนาะ แต่ก่อนเขาก็ปั่นกันนะฮะแต่ก่อนคุณเนยแกก็ปั่นเสือหมอบนะตอนหลังๆไม่ค่อยได้ปั่นนะฮะ ผมว่าโอเคนะ feel โอเคนะฮะ Colnago จริงๆครั้งแรกนะอ่ะเดี๋ยวขอดู Tern หน่อย นี่นะฮะในทริปเฮ้ยช้าๆหน่อยขอดู Tern หน่อยสวยนะฮะคันนี้เนี่ย เป็น Tern แฮนด์หมอบนะฮะ aero ด้วยนะ frame สามเหลี่ยมเลยอ่ะ นี่เนาะ
ครับ
สวยเลยนะฮะ
8 เกียร์
คันนี้ก็ขายนะเป็นมินิหมอบนะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปแล้วกันใครอยากได้
8เกียร์จานหน้า2ใบ
ฮะ
8เกียร์จานหน้า2ใบ
จะหน้า2ใบด้วย เป็นคาลิดนะ8 speed นะฮะจะหน้า2ใบเลยแต่งมาสวยเลยคันนี้ Tern นะฮะ Tern นี่นะฮะก็คือเอามา test เนี่ย5คันนะเพราะเรามากัน5คนจริงๆรถเขามีเยอะกว่านี้นะฮะแต่ว่า ลองเอามาเท่านี้ก่อน5คัน นะฮะ คือ เอามาว่าให้ดูว่าโอเคเนี่ย รถเขาโอเคนะ ผมจะลองปั่นนะผมจะลองปล่อยมือนะคันนี้ ของนาโก้นะฮะ โอเคนะโอ้โหศูนย์ นี่เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ครั้งแรกนะที่ผมได้ขึ้นนะเขาเอามาให้ผมเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวนะ ขอทรงตัวหน่อยนะ โอเค นี่นะฮะ มือผมอยู่นี่ โอเคเลยนะ
จริง
ใช้ได้นะ พอศูนย์ดีนะฮะ ครบรอบแล้วฮะเนี่ย 1.5 กิโลนะครบรอบแล้ว เนาะตรงนี้เนี่ย เขาบอกว่าจริงๆเอาจักรยานอะไรมาก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นเสือหมอบนะเนี่ยจักรยานเด็กๆก็ได้นะ เด็กหัดปั่นเป็นมาเป็นครอบครัวก็ได้นะฮะแล้วก็ นี่นะฮะ ได้หมดนะฮะมาอย่างนี้ก็ได้จักรยานพับจักรยานเด็กได้หมดนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็น จักรยานเสือหมอบนะฮะ นะตรงนี้สนามนี้เปิดกว้างนะฮะมีเลนลู่แดงคือเลนเดินนะ นี่นะ2 คันนะเป็นมินิหมอบ2 คันเลยสวยนะฮะเป็นวินเทจคันหนึ่งคือ
จานหน้า
จีออส นะฮะ
เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นจานหน้าเพราะผมกดจานหน้าไป
จีออสนะฮะ โอ้นี่ นิ่มไหม turn เป็นไงบ้าง
อย่างนี้ครับ
feel โอเคใช่ไหม จะหน้านิดหน่อยใช่ไหม อันนี้ยังไม่ได้จูนเลยนะฮะก็คือเอามาลองสนามดู แต่โอเคนะก็โอเคแล้วนี่ ที่ใช้จานใหญ่อยู่
การให้คุณลองขี่บ้าง จะได้รู้
อ่า
พี่หลงลองไหม
อ๋อ ฮะ อะไร
ลองกันนี้ไหม
ได้ โอ้โหนี่เราสลับกันลองกันเยอะเลยนะนี่ของผม Colnago นะ คันนี้
มา
เดี๋ยวนะนี่นะฮะ คือที่เห็นเนี่ยรถเขาขายนะไม่ได้มาเอามานะก็คือว่าเอาเรามา test เฉยๆ
ครับ
มา test ได้เนี่ยก็มากลัว
ถ้าลองคันนั้นมันดังใช่ไหม
ฮะ
นิดนึง
เอางั้นคุณหลวงเอานี่เลยคุณทิพย์
เชิญ
เอาคันนั้นก็เอานี่ไปขี่ให้คุณหน่องขี่คันนี้คุณทิพย์ขี่คันนู้น
นะ
เอาเทิร์นมาให้คุณหลวงขี่
เชิญเหรอ ได้ มาเดี๋ยวนะเดี๋ยวไป
มาชิดๆฝั่งนี้
มาฝั่งนี้นะมาฝั่งนี้ดีกว่าริมถนนนะข้ามถนนข้ามถนนระวังรถข้ามถนนระวังรถ <laughs> นี่นะเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวผมลอง
เอานี่คุณหลวงปั่นนี่
Cannondale เหรอ โอเค
เดี๋ยวนายมาปั่นนี่ก็ได้
นี่นะฮะ ช่วยจับ
หรือคุณหลวงปั่นนู่นนะในปั่นนี่
นี่เราสลับกันนะฮะ
เพราะคัน
คุณหลวงจะปั่นคันนี้นะ นี่นะฮะ อันนี้เป็น105นะ Cannondale คันนี้ เราไม่ได้ปั่นคือเรามา test ได้เราไม่ได้ปั่นเล่นๆใช่ไหมเราขายใช่ไหม ขายนะคันนี้นะฮะ
คิดอยู่อะ
ก็คือว่า เสียดาย
คิดก่อน
ไม่เป็นไรนะก็คือว่าใครอยากได้ก็ทักมาแล้วกันเนาะอันนี้เดี๋ยวผมจะลองปั่นเนาะ
เพราะว่านี้ปั่นเล่นเลยหรอกให้คุณหลวงอยากลองให้คุณหลวงลองรถ
เดี๋ยวคุณหลวงลองรถด้วย
จะได้รู้
คือนานๆทีจะเอาเสือหมอบมาลองสักทีเนาะจะได้แบบว่า แต่ถ้าใคร
วันนี้พาเสือออกจากถ้ำมาออกกำลังกาย
ใช่ ใครอยากได้ทักมานี่ไปเลย
คุณไปเลยค่ะคุณตาม
เมื่อกี้คุณเนยปั่นจะเตี้ยหน่อยนะฮะไม่ได้ปรับเบาะขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปรับเดี๋ยวค่อยปรับ คุณเนยปั่นคันนู้นก็สวยนะเข้าท่านะ
ไหนคะ
จีออสอ่ะ
ไม่ว่าจีออนสวยนะ
มันเหมาะนะ
เฮ้ยจีออนนุ่มนวลมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่แล้วมันเหมาะกับคุณเนยนะพอดีผู้หญิงอ่ะดูมันโอเคหวานหวาน
ด้วยความที่มัน frame มันเป็น frame chromo นะ
ใช่
มันเลยนุ่มนวล
ให้ความนุ่มเนาะ
เมื่อกี้ในขี่ Cannondale นี่คือแบบ
ผมรู้สึกว่ามันพุ่งนะ
ใช่
Cannondale เนี่ยมันทำมาสำหรับแข่งจริงๆเลยนะสำหรับนักปั่นที่แข่งจริงๆเพราะว่า มันให้ความในนี้มากเลยอะ พุ่งอ่ะเนี่ยกดปุ๊บเนี่ย โอ้โหแบบ
จับเลยค่ะ
กดแต่ละทีนี่แบบขึ้นไปเลยนะฮะ ด้วยตัว frame นะ เฟรมองศาเฟรมหรืออะไรหลายๆอย่างนะเพราะว่าเขาออกแบบมาให้เป็นรถสำหรับการใช้ความเร็ว เนาะ Cannondale เนี่ย นะให้ตัวดีนะฮะสำหรับรถ เดี๋ยวขอลองอีกที ขอลอง ศูนย์นะฮะ โอเคเลย โอ้โห ศูนย์รถนะฮะนี่ ศูนย์รถดีนะฮะนี่ผมปล่อยมือนะ เห็นไหม ไม่จับเลย ดีทุกคันนะฮะเมื่อกี้ Colnago ก็ไม่ปล่อยมือก็โอเคเลย ศูนย์รถดีทุกคันแต่ Cannondale นี่ให้ความ รู้สึกที่โอเคเลยอะ ให้ตัวดีนะฮะ ว่าโอเคนะ นิ่มนะฮะนิ่มเงียบด้วย รถนั่งหลัง อีกสักรอบไหม
ไปหมด
อีกสักรอบนะชักมันใช่ไหมชักมัน รอบ 1.5 เองสบายๆ จะได้ warm ก่อน warm up นะ Cannondale คันนี้โอเคเลยนะ โอ้โหโอเคทุกคันเลยนะฮะเพราะว่าอันนี้คันแรกนะที่เพิ่งได้ปั่นคันแรกเลยนะฮะครั้งแรกเลยที่คือขึ้นมาปุ๊บก็ปั่นเลย คือ Cannondale ผมเคยปั่นอยู่แล้วนะ Colnago นะครั้งแรกคันเมื่อกี้นะฮะแต่ว่า Cannondale นี้ผมที่บ้านมีอยู่คันหนึ่งปั่นอยู่แล้ว สบายๆอ๋อนิ่มนวลดีนะฮะ ลองเกียร์ใช่ไหม ก็โอเคเนาะ อ๋อมันจะมีเสียงนิดหน่อยนะขบเฟือง จานหน้านะฮะ ไอ้ตรงไอ้นี่มั้งสับจานนะฮะ ใช่ไหม สับจานมันไปถูหน่อย นิดเดียว ใช่ใช่สับจานนิดเดียว มันไปถูโซ่ฮะสับจานมันไปเบียดโซ่นิดนึง โอ้โหแต่ล้อสลิปน่าดูเลยคันนี้ ดูนะฮะ นี่ล้อ เทิร์นคันนี้นี่ล้อหมอบเลยนะฮะดูดิ ล้อบางเฉียบเลย พุ่ง คือปั่นกับเสือหมอบสบายๆเลยนะฮะดูดิ โอเคเลยนะ ไฮ เฮ้ย โอ้โหนี่ขาเดียวนะขาเดียวเมื่อกี้ ใช้ ขา